ไม่รู้ว่าวันนี้ผ่านอะไรกันมาบ้างเนาะ ถ้าใครจะไม่เข้าใจ พระอาจารย์ก็ขอเข้าใจแล้วกันนะ ขอเข้าใจทุกๆคนเลยว่า มันเหนื่อยจริงๆ แต่คำว่ามันผ่าน มันก็ต้องผ่านนะ ผ่านอะไรมาบ้าง มันก็ผ่านไปแล้วนะ เรื่องที่เฉียดเป็นเฉียดตายวันนี้ เรื่องที่ฟุ้งซ่านคิดมากวันนี้ มันก็เป็นเหตุให้ต้องคิดนั่นแหละ เพราะทางออกมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ มีโจทย์ให้ต้องทำ แล้วเมื่อทำยังไม่สำเร็จ ขวนขวายเพื่อที่จะให้สำเร็จ มันก็เหนื่อยนะ แต่ก็เข้าใจ เข้าใจว่าก็ต้องทำ เมื่อความจนมันจับคนในบ้านเป็นตัวประกัน ความหวัง ที่ทุกคนก็ตั้งความหวัง ว่าพ่อจ๋าแม่จ๋า หนูยังต้องเรียนหนังสือ พ่อแม่ของเรา ก็บอกว่าพ่อแม่กำลังป่วยนะลูก หลายคนแบกความหวังไว้เยอะ แบกความคาดหวังกับคนอื่นไว้เยอะ พระอาจารย์ก็เข้าใจนะ ไม่รู้ว่านี้จะผ่านอะไรมาบ้างก็ไม่รู้แหละ แต่เข้าใจ ว่ามันเหนื่อย เหนื่อยจนใจจะขาด แต่ถ้ามัวแต่นั่งคิดว่าเหนื่อยใจจะขาด ใจมันก็จะขาดจริงๆนะ แต่ถ้าหากว่ามาทำความเข้าใจ ว่าดีเหมือนกัน เจอเรื่องที่ท้าทายขนาดนี้ มันทำให้เราแกร่งขึ้น เก่งขึ้น มันจะมาอีกสักเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเก่งขึ้น เหมือนนักยกน้ำหนัก ที่ต้องแบกน้ำหนักมากๆ เขาก็เริ่มแบกจากน้อยๆ สุดท้ายก็กลายเป็นนักยกน้ำหนักระดับโลกได้ แต่เบื้องหลัง ก็เจ็บปวดหน่อย อันนี้ก็เข้าใจ วันนี้ ไม่รู้จะผ่านอะไรมากันแค่ไหนก็ไม่รู้ ถ้าใครจะไม่เข้าใจ พระก็ขอเข้าใจโยมนะ ว่าที่ต้องทำขนาดนี้ เพราะมันมีแรงผลักดัน แต่ขอให้เอาใจกลับมาที่ปัจจุบัน ให้เร็วที่สุด อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด อย่าไปปรุงแต่ง อย่าไปฟุ้งซ่านเยอะ จะยิ่งไปกันใหญ่ เดี๋ยวจะไม่สบาย ขอเป็นกำลังใจ ให้นักสู้ทุกๆคน วันนี้เหนื่อยหน่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เหนื่อยอีก มันจะไม่หยุดเหนื่อยง่ายๆหรอก ตราบใดที่เรายังเป็นคน ก็ยังต้องสู้กันไปแบบนี้ ทำชีวิตให้แข็งแรงดีกว่า ที่จะมาตั้งคำถามว่า ทำไมต้องเกิดมาเหนื่อยขนาดนี้ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ